ใบที่แพงที่สุด
ใบนี้ สี่แสนสามพัน บาทครับ พี ไนน์ Speedy ใช้ สี่สิบ ครับ ที่เป็นรุ่นที่ทำกับ Pharrell ยูอันนี้น่ารักมากนะ ไม่มีนั้นไม่ได้นะ มันมันแพงมันเข้าใจว่ามันแพงแต่ว่ามันต้องมีไง เพราะว่าเราชื่นชอบ Pharrell อยู่แล้วครับ
อ๋อ
เราซื้อตั้งแต่ Pharrell ทำกับ Chanel แล้ว แล้วพอเขามาทำกับหลุยอีก
เออ
เราก็อินไง พอเราอินเสร็จเราก็ต้องซื้อถ้าการตลาด
โอ้ ได้ได้เราทำงานกับสื่อ
ใช่
เราก็ควรจะต้องเป็นคนเสพสื่อเองด้วยก็ถูกต้องแล้ว
รักษาภาพลักษณ์ตังจะไม่มีก็ต้องสู้ กันก็มีใบหนึ่งนะ กันมาออกแล้วนี่ กันก็มีแบบนี้หนึ่งใบไซส์เดียวกันเลย
ใช่
สี่สิบ เหมือนกัน สีสีเหลืองเหมือนกันเลยด้วย
ใจมันตรงกันโดยบังเอิญแหละ
ใช่ และอันนี้เขาก็ซื้อให้เรา
อืม โอ้ย
เออเป็นแบบคิตตี้สับปะรดเข้ากับสีเหลืองพอดี โอเค
เธอหนักอยู่นะ
น่ารัก เอาจริงๆ น่ารัก แล้วก็ใส่กับอะไรได้หมดเลย เพราะว่าสีสีกระเป๋าอะไรเงี้ยมัน
ใส่กับอะไรได้หมดเลย
มันชูตัวเราอยู่แล้ว
ใส่กับอะไรได้หมดเลยดูชุดกูด้วย
บางทีก็ต้องเลือกนิดนึงเอาอย่างนี้